โอ้โห ต้นไม้ล้มค่ะ ในหมู่บ้าน ต้นไม้หักโค่นหมดเลย ดูดิ อันนี้หักโค่น โอ้โห นี่นะคะ หักโค่นหมดเลย โอ้โห ดูดิ กิ่งไม้ โอ้ ดูดิ หักหมดเลย ต้นใหญ่ ต้นใหญ่หักหมดเลยดูดิ โอ้ดูนะคะเนี่ย ต้นใหญ่ หักกลางน้ำเลยค่ะ นะคะ หักกลางน้ำเลย โอ้โห หมดเลยน้ำดูดิ ไหลริมทางไหลเลย ไฟฟ้ากำลังไปดูนะคะอันนี้ เนี่ยหักหมดเลยค่ะ เนี่ย ดีไม่รถไม่เห็นเลยค่ะเอ็นหมดเลยค่ะ หักหมดเลย โอ้ ตามในข้างในหักหมดเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะหักหมดเลยค่ะเสียหายหมดเลย ในหมู่บ้านนะคะเนี่ย ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยค่ะวันนี้ฝนตกพายุหนักเลยดูดิต้นไม้ ล้มแบบ ตรงโคนเลยอะค่ะ นะคะหักหมดเลยค่ะ โอ้นู่นๆหักเลยค่ะ เสียหายยับเยินเลยค่ะ โอ้ กำลังเข้าบ้านนะคะโอ้ดีนะที่หน้าบ้านไม่มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ถ้ามี